ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาประจำวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียน โรงเรียนจอมพระ ประชาสรรค์ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์อีกเช่นเคย นักเรียนถามว่า อยากทราบว่าทำไมคนนั่งสมาธิแล้วจึงสติฟั่นเฟือน หรือไม่ก็เป็นบ้าไปเลยค่ะ อันที่จริงแล้วเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าการที่เป็นบ้าก็ดีสติฟั่นเฟือนก็ดีนั้นก็เพราะขาดสติ เรียกว่าสติวิปลาส แต่ว่าการนั่งสมาธินั้นเป็นการเพิ่มพูนสติ คือใช้สติทำหน้าที่กำหนดระลึกรู้อารมณ์ เช่นลมหายใจเข้าออกหรือว่าพุทโธเป็นต้น เพื่อเมื่อมีการฝึกสติบ่อยๆสติก็เพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นของสตินั้น มันจะมีปัญญาเพิ่มตาม แล้วก็จะมีการกำกับซึ่งกันและกัน พอทำให้สติเพิ่มขึ้นปัญญาเพิ่มขึ้นก็เรียกว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาสติสูง สติปัญญาสูงขึ้น โอกาสที่จะบ้านั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพียงแต่ว่าคนเหล่านี้อาจจะไป หลงนิมิต หรือว่าปรุงแต่ง ตามความคิดเห็นของตัวเองหรือว่า ตามสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นอยากได้อยากมีอยากเป็น ที่เก็บสะสมอยู่ภายในใจนานแล้วก็ พอนั่ง นิ่งๆแทนที่จะ ตั้งสติระลึกรู้อยู่กับอารมณ์ของสมาธิก็ไป ปรุงแต่ง อยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้อยากเป็นโน้นเพราะงั้นเราจะเห็นว่าคนที่ สติฟั่นเฟือนหรือ เป็นบ้าไปเลยเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเป็นอย่างนั้นตัวเป็นอย่างนี้ตัวมีสิ่งนั้นตัวมีสิ่งนี้ ก็แสดงว่าไม่ใช่เรื่องของสมาธิ แต่เรื่องของจิตที่ปรุงเอาเอง คิดเอาเอง ปรุงแต่งเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ การสร้างอุปาทานขึ้นคือความยึดมั่นถือมั่นขึ้นภายในจิต แล้วในสุดก็หลงทิศทาง ก็ทำให้ฟั่นเฟือนไปได้เป็นบ้าไปได้แต่ ไม่ใช่มาจากการเจริญสมาธิ มาจากจิตที่ปรุงแต่งขึ้นมาเอง หรือบางทีก็หลง ทำผิดวิธีหรือฝึกผิดวิธี ไปเชื่อ หรือว่าตัวอารมณ์ที่เรากำหนดระลึกนี่ มันไม่ สบายไม่ถูกกับอัธยาศัยของเรา พอไปเกิด ภาพเช่นนี้ขึ้น คือจะคิดมาก แล้วก็ฟุ้งไปเรื่อยๆก็อีกแล้วขาดสตินั่นแหละ อย่าลืมประการสำคัญว่าสติฟั่นเฟือนนั้นคือการขาดสติ คนที่บ้านนั้นเรียกว่าขาดเกือบจะหมดด้วยซ้ำไป อยู่ตรงกันข้ามกับผลของสมาธิ การฝึกสมาธิควรทำอย่างไรจึงจะได้ผลดีที่สุดและเหมาะสมแก่การเรียนที่สุด คือฝึกให้สติจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรก็ตาม ในขณะอ่านหนังสือก็ให้อยู่กับหนังสือในขณะ ทำการบ้านก็อยู่กับการบ้านในขณะฟังครูก็อยู่กับการฟังครู อันนี้เป็นการเสริมสมาธิทั้งนั้นนะ คือสมาธิในแง่ของความเป็นจริงเราต้องใช้ทุกเรื่องนะยกเว้นแต่ว่าไปขับรถลงเรืออะไรต่างๆนะครับรถขับเรือขับยานพาหนะ แต่ถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีบรรยากาศช่วยให้เกิดความสงบแล้ว ก็สามารถที่จะ ทำให้เกิดสมาธิขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเสมอ เพียงแต่ว่ามันต้องมีความต่อเนื่อง ตามปกติแล้วในกระบวนการศึกษาของเราเนี่ย เราเห็นว่าบางทีเราอ่านหนังสือก็ไม่มีสมาธิ ฟังครูสอนก็ไม่มีสมาธิ ทำการบ้านก็ไม่มีสมาธิ บางทีบวกลบคูณหารนี่ก็ยังไม่มีสมาธิ มันก็เกิดการผิดพลาดขึ้น หรือว่ายิ่งมีข้อสอบปรนัย มีการเติมคำมีตัวเลือก ถ้าการระลึกของเราไม่ดีพอมันก็พลาด ไปได้ง่ายๆ แสดงอะไรแสดงว่าจิตเราขาดสติ สติกับสมาธิปัญญาเนี่ยก็ต้องอยู่ด้วยกัน เพราะเหมาะแก่การเรียนก็ขึ้นอยู่กับการเรียนของใคร แต่ว่าโดยพื้นฐานทั่วไปแล้วเรา บริหารสมาธิบริหารจิตของเราด้วยระบบการเรียนเนี่ยในกรอบของการเรียนทั้งหมดเนี่ยการซักผ้าการนุ่งผ้าการห่มผ้าการรีดผ้าอะไรต่างๆเนี่ย ทำอย่างมีสมาธิไปหมด ทำอย่างมีสติ แล้วก็สมาธิมันก็เกิด รีดผ้าก็เรียบร้อยซักผ้าก็สะอาดทั่วถึง นะก็ดูดีไปหมดกวาดขยะถูพื้น อาบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยทำยังมีสมาธิไปหมด มันก็เสริม ให้มีความต่อเนื่องของสมาธิ เวลาเรียน เราก็เรียนอย่างมีสมาธิสูงขึ้น แต่ต้องฝึกต่อเนื่องนะมีการฝึกต่อเนื่องไม่ใช่ว่า ทำสักครั้งสองครั้งแล้วจะเรียกร้องผลมากมายก่ายกองแบบแทงหวยมันก็เป็นไปไม่ได้ ข้อต่อไปก็กล่าวว่า เมื่อเราเข้าถึงสมาธิแล้วควรทำอย่างไร ก็ต้องการอยู่ในสมาธิก็ฝึกความชำนาญ ในการเข้าสมาธิในการ ออกจากสมาธิในการอยู่ในสมาธิในการพิจารณาสมาธิ ก็แล้วแต่ แต่ว่าที่จริงสมาธิมันก็พอถึงจุดนั้นเราก็รู้เองว่าควรทำยังไง แต่เราต้องการจะนั่งนานๆมันสงบมันสุขมันเย็นนะ สมาธิมันสงัดมันสงัดมันสุขมัน สงบมันเย็น เราก็อยู่กับสมาธิอย่างนั้นตั้งสติระลึกรู้อยู่กับ สิ่งที่ปรากฏแก่จิตของเราในขณะนั้นๆ พอเห็นเวลาสมควรก็ออกจากสมาธิ แต่ว่าการฝึกเขาเรียกว่าสีนี่ฝึกความชำนาญในการเข้า ในการอยู่ในการพิจารณา ในการออก จากสมาธิ ก็ต่อไปถามว่า เมื่อเราเห็นภาพหลอนควรทำยังไงก็เฉยๆซะ คืออย่าไปสนใจมันร่วมภาพหลอนแล้วยุ่งมันทำอะไรเรา ก็เฉยๆเสียก็ปล่อยเข้าไป เมื่อเราเดินไปในคนแลบลิ้นปิ้นตาหลอกหลอนเรา เราก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เลย ไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาที่ยุ่งนี่เราไป วุ่นวายกับเขา ไปกำหนดเรื่องเหล่านั้น มาให้เกี่ยวข้องกับเรา แล้วก็เกิดความรักความชัง หรือเกิดความเมตตาเอ็นดูอะไรก็ตามนะก็จิตใจมันจะไปคล้องแวะอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ก็ต่อไปถามว่าการที่เราทำอะไรที่ไม่ดีลงไปแล้วกลับมาทบทวนภายหลังจะมีผลเสียหรือไม่ คือตอนทำนะมันเสียไปแล้ว คือตอนทำนะมันเสียไปเรียบร้อยแล้วมีเจตนาแล้วมีการกระทำแล้วมีผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำแล้วก็คือรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย พอทบทวน แต่ว่ามันเป็นบทเรียนที่ให้เราพิจารณา ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกมันควรหรือไม่ เราไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมาแล้วไม่ได้หรอก มันก็นับหนึ่งกันใหม่อ่ะ เพราะความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียนที่ให้เกิดความสำนึกหลาบจำว่าเราจะไม่ทำต่อไป แต่ถ้าหากเป็นเรื่องดีๆที่เราทำมาแล้วในเวลาในการก่อน เราสำนึกเราพิจารณาเราเห็นคุณค่าเราก็ทำความดีต่อไป มันก็มีสองอย่างนั่นเองครับ คือสร้างสำนึกหลาบจำที่จะไม่ทำต่อไป สร้างความสำนึกพอใจชอบใจยินดีแล้วก็ทำต่อไป มันก็เป็นความต่อเนื่องทั้งสองอย่างก็กลายเป็นคนดีคนชั่วนะฮะ หมายความมาทำความชั่วอย่างต่อเนื่องก็กลายเป็นคนชั่วทำความดีอย่างต่อเนื่องก็กลายเป็นคนดี แต่ว่าในกรณีที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันมีความเป็นบาปเป็นบุญอยู่ด้วย ผลที่เราจะได้รับจึงไม่ใช่เฉพาะขณะนั้น แต่ก็ได้รับต่อเนื่องกันไป ในชาติปัจจุบันในชาติต่อไปตลอดถึงในภพชาติต่อๆไป ก็ดีที่สุดก็คือพยายามเว้นความชั่วประพฤติความดี ข้าพเจ้าควรจะทำอย่างไรจึงจะพบกับสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง โอ้พูดเป็นเล่นไป คือสัจธรรมที่ชีวิตที่แท้จริงนี่เอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะ เอาง่ายๆธรรมดาไปก่อนอย่าไปเอาขนาดเต็มที่ แต่นี้ในที่สุดก็ทำให้คนเข้าถึงสัจธรรมที่เต็มที่นั่นแหละ เช่นเรามองว่าสิ่งทั้งหลายนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงในทางดีก็ได้ทางไม่ดีก็ได้ทางกลางๆก็ได้ แล้วก็ปัญหาทุกอย่างนั้นจะมีทุกข์มีสุขปะปนกันไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุกข์โดยมาก แล้วก็จริงในสิ่งทั้งหลายนั้นไม่มีอะไรจริงสักอย่างหนึ่งคือไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริง เราไม่ได้เป็นอะไรจริง แล้วก็ เราเองก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นตามที่สมมติบัญญัติกันจริง ถึงจุดหนึ่งเราก็ตายนะ แม้แต่ว่าวิถีชีวิตของคนเราเช่น ในขณะที่อยู่ในโรงเรียนเราก็เป็นนักเรียน เป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นนักเรียนของครู กลับไปถึงบ้านก็เป็นลูก ของพ่อลูกของแม่ เป็นหลานของปู่ย่าตายายเป็นพี่ของน้องเป็นน้องของพี่ เป็นหลานของญาติญาติผู้ใหญ่ เป็นญาติ กับญาติผู้น้อยทั้งหลาย แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเรายอมรับความจริงตรงนี้ ตามใจยอมรับความจริงเช่น ชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นแก่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนปลายก็คือตาย เพราะระหว่างเกิดถึงตายเนี่ยมันจะมีแก่มีเจ็บ แล้วก็มีการพลัดพรากการได้มาการเสียไป เพราะเราจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ที่มันยุ่งๆนี่คือเราเดือดร้อนเนี่ยเพราะเราต้องการจะเอาในสิ่งเฉพาะสิ่งที่เราชอบ เราไม่ต้องการสิ่งที่เราไม่ชอบ พอไปเจอกับสิ่งไม่ชอบเราก็เป็นทุกข์พอเจอสิ่งที่เราชอบเราก็ดีใจ แต่ถ้าเราทำใจได้ สิ่งที่เราชอบเองก็เถอะมันก็เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราไม่ชอบเองก็เถอะมันก็เปลี่ยนแปลง แต่เราจับหลักความเปลี่ยนแปลงไว้ได้สักอย่างนะเอาสักอย่างเนี่ย เราจะไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจดีใจอะไรมากเกินไป เรื่องทั้งหลายมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเองในโลก คนทุกคนเกิดมาก็ต้องพบกับสภาพอย่างนี้ ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงสภาพอย่างนี้ไปได้ เอาทำใจขนาดนี้ได้ก่อนนะทำใจขนาดนี้ได้ก่อนเรื่องสัจธรรมที่แท้จริงเนี่ยโอ้โห ต้องบรรลุอริยสัจนะฮะต้องเข้าถึงอริยสัจทั้งสี่ประการ แต่ว่าทำอย่างนี้ที่จริงเราก็เข้าถึงอริยสัจข้อทุกขสัจอยู่แล้ว ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงมีความเลื่อนไหลไม่มีอะไรอยู่นิ่ง เราไม่สามารถต้องการในสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นเป็นอย่างที่เราต้องการได้ มันก็เป็นอย่างที่มันเป็นเราก็เป็นอย่างที่เราเป็น เราก็ยอมรับความจริง แล้วก็ไม่ไปเดือดร้อนวุ่นวายกับเรื่องเหล่านั้นมากเกินไป ก็ช่วยให้สบายใจขึ้นได้เยอะ ทั้งความทั้งหลาย และการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี